สวัสดีค่ะเด็กๆน่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็กลับมาเรียนบทเรียนออนไลน์กันอีกนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนกันนะคะ เป็นคำสนทนาการ พูดหรือขออนุญาตคุณครูนะคะ หรือเป็นการสนทนาในชั้นเรียนของเรานะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 กันค่ะ โดยคุณครูจีราพรสินจันทึกนะคะ หรือว่าคุณครูแจงเช่นเดิมนะคะ วันนี้เด็กๆ พร้อมหรือยังคะที่จะกลับมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษการสนทนาเพื่อนำไปใช้ในชั้นเรียนกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ Classroom language for students. Classroom language for students ค่ะคำแรกนะคะ เราจะ มา สนทนาเกี่ยวกับการที่เรามาโรงเรียนสายนะคะ เราจะพูดว่าอย่างไร I'm sorry I am late. I'm sorry I am late นะคะ ขอโทษที่มาสายครับนะคะ ก่อนที่จะเข้าชั้นเรียนเราก็จะพูดคำว่า I'm sorry I am late นะคะ late แปลว่าสายนะคะ ดูคำต่อไปค่ะ Can I come in? Can I come in? แปลว่า ผมเข้าไปได้ไหมครับคุณครู ผมเข้าไปได้ไหมครับนะคะ เป็นการขออนุญาตเข้าชั้นเรียนค่ะ Can I come in นะคะ คำต่อไปค่ะ เป็นการขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะ เมื่อเราต้องการไป ใช้ห้องน้ำเราต้องการออกไปข้างนอก เราจะบอกคุณครูว่าอย่างไรนะคะ พูดตามนะคะ Can I go to the restroom? Can I go to the restroom? นะคะ ขออนุญาตไปห้องน้ำได้ไหมครับ เป็นการขออนุญาตคุณครูค่ะ เพื่อออกไปทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ คำต่อไป Can I change seats? Can I change seats? หรือขออนุญาตเปลี่ยนที่นั่งได้ไหมครับ สมมติว่าเด็กๆนะคะ นั่งตรงนี้ไม่ถนัดหรือไม่สามารถที่จะมองเห็นกระดานที่คุณครูสอนนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ยินนะคะ เด็กๆก็จะขออนุญาตคุณครูนะคะ Can I change seats? นะคะ Can I change seats? แปลว่าขออนุญาตเปลี่ยนที่นั่งหน่อยค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนที่นั่งหน่อยครับ ค่ะเฟรมต่อมานะคะ เป็นการขออนุญาตไปพบคุณครูหรืออาจารย์นะคะ ที่ห้องพักคุณครูนะคะคราวนี้จะพูดว่าอย่างไร Can I come to your office? Can I come to your office? ขออนุญาตไปพบอาจารย์ คุณครู ที่ห้องพักคุณครูได้ไหมครับเราก็จะใช้คำนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการขออนุญาตตอบคำถามนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ อยากตอบคำถาม เราก็จะขออนุญาตคุณครูก่อนนะคะ เราควรพูดอย่างไรนะคะ Can I answer the question? Can I answer the question? นะคะ ผมขออนุญาตตอบคำถามได้ไหมครับนะคะ ก่อนที่จะขออนุญาตเราต้องขออนุญาตคุณครูก่อนยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่า Can I answer the question? นะคะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเปิดหน้าต่างได้ไหมครับ เราจะบอกว่า Can I open the window? Can I open the window? Window แปลว่าหน้าต่างนะคะ ขออนุญาตเปิดหน้าต่างได้ไหมครับนะคะ เราใช้คำนี้กันค่ะคำต่อไปนะคะ เมื่อเปิดขออนุญาตเปิดแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาขออนุญาตปิดหน้าต่างกันนะคะ Can I close the window? Can I close the window? ขออนุญาตปิดหน้าต่างได้ไหมครับนะคะ เด็กๆก็ทบทวนนะคะ ลองพูดตามครูแจนดูนะคะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเปิดสวิตช์ไฟในห้องเรียนนะคะ Can I switch on the light? Can I switch on the light? ขออนุญาตเปิดไฟได้ไหมครับ คราวนี้เราจะไปดูว่าถ้าขอเปิดไฟแล้ว เราจะขอเปิดปิดไฟนะคะ Can I switch off the light? Can I switch off the light? ขออนุญาตปิดไฟได้ไหมครับ เราก็ใช้คำนี้กันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะคำนี้นะคะ จะต้องถามว่าคุณครูครับคำนี้ออกเสียงว่ายังไงครับ เราจะใช้คำนี้กันนะคะ เป็นการถาม How do you pronounce this word? How do you pronounce this word? นะคะคำนี้ออกเสียงว่ายังไงครับนะคะ เป็นการใช้คำถามนะคะ ต่อไปนะคะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหมครับ เป็นการ บอกนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะใช้คำถาม หรือการบอกคุณครูที่เราต้องการถามนะคะ Can you say that again? สามารถที่จะพูดอีกครั้งได้ไหมครับ ผมไม่เข้าใจครับ คุณครูครับ พูดอีกครั้งได้ไหมครับ Can you say that again? Can you say that again? นะคะ ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหมครับ คราวนี้ เด็กๆนะคะ มีคำถาม ผมมีคำถามครับ อยากถามคุณครูครับ เราจะบอกว่า I have a question. I have a question. ผมมีคำถามครับคุณครูนี่ค่ะ เราก็จะใช้คำว่า I have a question. ต่อไปนะคะ เป็นการที่บอกว่าเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยและเพราะอะไรนะคะ เราจะพูดว่า I agree with because. I agree with because นะคะ I agree with นะคะ แปลว่า ผมเห็นด้วยครับ และคำว่า because because แปลว่า เพราะอะไร เพราะนะคะ สุดท้ายนะคะ เมื่อเป็นการจบสนทนาหรือ เมื่อพูดจบแล้วเด็กๆก็จะบอกว่า thank you thank you แปลว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะคำว่า thank you นะคะ เป็นการบอกขอคำขอบคุณนะคะ หรือผู้ใหญ่ให้สิ่งของนะคะ เด็กๆก็สามารถพูดคำว่า thank you thank you แปลว่าขอบคุณ ถ้าเด็กๆใช้คำนี้บ่อยๆนะคะ จะน่ารักมากเลยค่ะ อย่างไรนะคะ วันนี้คุณครูแจงก็ฝากให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนจากสิ่งที่ครูแจงพูดมานะคะ แล้วก็พูดตามนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเปิดเทอมแล้ว เราก็จะมาทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูแจงนะคะต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย